สวัสดีค่ะ Open Eye วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่ไม่ได้เดินทางคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะไปพร้อมกับลูกเรือซุปตาค่ะ จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวอดใจรอกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวไปเฉลยพร้อมกันค่ะ
รถมันวนรอเราใช่ป่ะมันวนแบบให้ไม่ถึง
คุณผู้ชมคะแล้วซุปตาที่มาดามบอกนะคะ มาแล้วค่ะ ลูกเรือคนสำคัญนะคะ วันนี้ณเดชน์มาทำหน้าที่อะไรครับ
วันนี้มาเป็นลูกเรือให้กับสายการบินแอร์เอเชียครับผมวันนี้ก็
ค่ะ ไม่ได้เป็นไกด์
ไม่ได้เป็นไกด์ครับผมวันนี้จะพาไปนะฮะไปพิษณุโลกกันครับผม
<laughs> มาบริการ โอเค เดี๋ยวพาพี่ไปเที่ยวเลยนะ
ได้เลยครับผมไปเจอกันครับ
โอเค นี่ ดีค่ะ
ผมลูกเรือณเดชน์ คูกิมิยะนะครับผมขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการบินแอร์เอเชียนะครับผมเที่ยวบินที่ FD 3308นะย้ำอีกครั้งนะ FD 3308นะครับผมตอนนี้อากาศแจ่มใสมากนะไม่เชื่อลองมองออกไปนะหรือกระโดดออกไปก็ได้นะครับผมวันนี้นะเรามีเมนูนะพิเศษสำคัญนะครับนะกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ในเที่ยวบินต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็
คุณผู้ชมคะแหมบอกแล้วที่เพื่อว่าเราได้ลูกเรือคนที่พิเศษจริงๆ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เป็นซุปตานะคะ คุณณเดชน์นั่นเองค่ะ โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะพูดจาคล่องแคล่วมากนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้เรามาเที่ยวพิษณุโลกแถมว่าเดี๋ยวจะมีของฝากจากพิษณุโลกมาด้วยนะคะนั่นก็คือกล้วยตากเดี๋ยวน้องเขามาเสิร์ฟเองด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะณเดชน์นี่คืออะไรคะ
นี่คือกล้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะเป็นเขาเรียกว่าของอร่อยของดังประจำนะจังหวัดพิษณุโลกครับผม
อ๋อเป็นคนขอนแก่นแล้วมา PR ให้พิษณุโลกได้ด้วยเหรอคะ
ไม่เป็นไรคนไทยเหมือนกันครับผม
โอ้โหรักเท่ากันหมด
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะณเดชน์ค่ะ น่าจะอร่อยมาก คุณผู้ชมคงเห็นการปฏิบัติหน้าที่ลูกเรือของซุปตาอย่างณเดชน์แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นอีกภาพหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในการบริการของณเดชน์ในบทบาทนี้นะคะ และตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ท่าอากาศยานพิษณุโลกแล้วนะคะ ก็ถึงพื้นดินแล้วซุปตาก็ยังเป็นซุปตาอยู่วันยังค่ำนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้ถึงตัวแล้วค่ะโอ้ย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากที่ดูแลเมื่อกี้บนเครื่องประทับใจมากเลย
ครับผมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆครับ
การทำบทบาทลูกเรือเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะณเดชน์
อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยลูกเรือทุกคนนะผมว่าทำงานด้วยใจล้วนๆเลยครับผมนะฮะก็เอาดูแลเอาใจใส่นะฮะผู้โดยสารทุกคนด้วยใจจริงครับผมใช่ครับ
ค่ะ อัปเดตเรื่องการเรียนหน่อยแล้วก็การทำงานด้วยเพิ่งได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ไป
ครับผม ครับผมครับ
โอ้โหเป็นพระเอกที่เรื่องโกโบรินะเรื่องคู่กรรมเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ครับผมขอบคุณครับ ก็ดีใจครับดีใจแค่ได้มีชื่อเสนอเข้าชิงก็ดีใจแล้วครับผมแล้วก็
ค่ะ
ยิ่งได้รับรางวัลนี้ก็ยิ่งดีใจเลยเนี่ยเอารางวัลกลับไปให้คุณแม่ที่บ้านแล้วทุกคนก็มีความสุขครับผมเราเองก็มีความสุขดีใจด้วยเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตด้วยแล้วก็ได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณนะคณะกรรมการแล้วก็แฟนๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจครับผม
โอ้ยชื่นใจ ค่ะ แต่ว่าแอบทราบมาว่ามีโปรเจกต์ยักษ์ที่ทำเป็นหนังสั้นด้วยแล้วถ่ายที่แอร์เอเชียด้วย
อ๋อ ก็ต้องขอบคุณทางแอร์เอเชียนะที่แบบว่าให้เอื้อเฟื้อทั้ง
ค่ะ
เรื่องของเครื่องบินด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณการท่านะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำที่ดอนเมืองด้วย
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแอร์เอเชียที่แบบว่าประสานงานให้อะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในหนังครับผมก็มีความ
อา ค่ะ
เป็นหนังที่แบบว่าสนุกสนานเบาสมองไม่มีอะไรครับผม
อาๆๆเป็นหนังสั้นเหรอ
เป็นหนังสั้นครับ
แล้วถ่ายเองถ่ายทำเองคิดพล็อตเองด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยครับด้วยครับแล้วก็มีทีมที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยในการช่วยกันถ่ายทำด้วย
เออ ค่ะ
คือเป็นทีมนักศึกษาล้วนๆเลยครับ
เป็นแนวไหนเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นแฟนตาซี comedy ครับผมแล้วก็
อ๋อ
บ่งชี้ถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็การเสียดสีสังคมด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อเป็นพระเอกเองด้วยเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกแล้วให้ฝากถึงแฟนๆหรือว่าคนไทยด้วยกันนะคะว่าที่เที่ยวแต่ละที่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปบ้างค่ะ
ครับ ครับผมจริงๆแล้วที่นี่ก็อุดมไปด้วยสีเขียวขจีต่างๆนานามีธรรมชาติที่แบบว่าน่าชื่นชมมากๆยังไงก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่แบบว่าผ่านไปมาไหนทางไหนก็ลองมาเที่ยวที่พิษณุโลกดูแล้วกันครับผมได้ข่าวว่าที่นี่
ค่ะ ค่ะมีวัดดังด้วย
อาหารอร่อยด้วย
อาหารก็อร่อย
มีได้ข่าวว่าข้าวมันไก่อร่อย
นะ
นะฮะกล้วยตากอร่อยนะครับผมแล้วก็วัฒนธรรมวัดเนี่ย
โอ้โฮเดี๋ยวต้องไปชิม ค่ะ โอ้โฮ
ดีมากๆเลยครับผม
ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ทุกจังหวัดจริงๆนะคะพ่อหนุ่มคนนี้ขอบคุณมากค่ะณเดชน์ขอให้จบเร็วๆนะคะแล้วก็ขอให้ได้รับรางวัลทางวงการบันเทิงเยอะๆด้วย
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กอดหน่อย
ขอบคุณครับ
ขโมยซีนช็อตนี้ค่ะคุณผู้ชมไปฝากแฟนๆ Nation Midnight นะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
แหม
ช่วยโคลสไปที่แว่นด้วยนะคะ
เป็นไงฮะ ไหน
แว่นนี่เหมือนมากนะ
ก็ไหนบอกว่าณเดชน์ไม่อยากเหมือนผมไง
ฮะ ฮะ
ไหนบอกณเดชน์ไม่อยากเหมือนผม
แต่แว่นนี่รู้สึกว่าเขาใส่มาก่อนนะ
จริงป่ะ
แว่นขอบดำเหมือนกันเลยอะ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งว่าอะไรดลใจมาดามให้เรียกแทนตัวเองว่าพี่
ฮะต้องไปถามมาดาม
โอ้โหเดี๋ยวเจอ
เราพูดโปรยซะบอกมาดามไปหาลูก <laughs> ขนาดนั้น ไปถึงพี่เลยนะอุ้ยเห็นปะแววตายิ้มในดวงตานี่ออกมาเลยงานการไม่ทำหรอกนะไปหาณเดชน์
ดันพระเอก
วันนี้พี่ไม่ว่างนะพี่ไม่ว่างเนี่ยดูสิอยากนี่อิจฉาเขาใช่ไหมัเนี่ย
ก บน้องกับนุ่งนี่ไม่ได้เลยนะมาดามนี่นะไม่มี
ไม่มี เลยนะไม่เป็นไรนะเล็กน้อยกลอยใจ
เอานะเดี๋ยวว่างๆกูชวนผมไปเที่ยวนะผมบอกบางแคมดีไหม
<laughs> ไม่ก็ไปสวนลุม
ใช่
ลำไทเก๊ก <laughs> ชวนมาดามไป
ครับ